สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ OverSeer
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ OverSeer Channel นะครับผม วันนี้มาในคอนเทนต์ Deck Profile เกมการ์ด Weiss Schwarz นะครับผมจะเป็นซีรีส์อะไรมาดูกันได้เลย ซีรีส์วันนี้จะเป็นเอ่อ Rezero Box Memory Snow นะครับผม จะใส่ได้แค่ Memory Snow เท่านั้นนะครับ อ่าโอเค เรามาดูกันใบแรกเลย มันก็ไม่เชิงใส่ว่าใส่ได้แค่ Memory Snow ครับ ใส่บล็อกอื่นก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากการ์ดเขาจะติด Text Memory Snow โอเคครับ เทคการ์ดใบนี้นะครับ คืออ่าถ้ามีคนนี้นะครับผมในความทรงจำสองใบนะครับผม จะได้ ลดหนึ่งเวลนะครับ ลงก่อนเวลได้ แล้วก็อีกเทคหนึ่งบอกว่าลงมาฮิวหนึ่ง เปิด top ถ้าเป็นเวลศูนย์เท่านั้นนะครับ จะชาร์จสต็อกก็คือ จะได้สต็อกขึ้นหนึ่งนะครับ เราก็ลงมา เทคลงมาเทคล่างเป็นฮิว น่าจะเป็นอย่างนี้ โอเค ต่อมาเทคเอมิเลียเวลสาม เวลสามโชว์ใบนี้ดีกว่า มีให้โชว์นิดหน่อยนะฮะ เอมิเลียเป็นแบบ ลายเซ็นนะครับผม เทคของเขาบอกว่าลงมา ฮิวเลือกฮิวการในคอกนะครับผมหนึ่งใบไปความทรงจำแล้วก็เทคเมื่อตีล้มครับ จ่ายหนึ่ง เอ่อถ้าตีล้มเลือกทำเทคหนึ่งอย่างครับ เลือกเลือกหนึ่งคนบวกหกพัน เลือกว่าจะจับหนูหรือว่าจะ รี เอ่อเลือกว่าจะ restock เขาหรือว่าจะยิงสอง damage นะครับผม ก็มีเทคแค่นี้ ลายเซ็น ต่อไป ต่อไปเป็นแรมนะครับผมใส่ไว้ใบเดียวนะครับแรมบอกว่าเชียร์การ์ดเวลสามนะครับ บวกสองพันแล้วก็ประมาณใจหนึ่งทิ้งหนึ่งขุดหนึ่งใบขึ้นมือนะครับผม ต่อมาเป็นเทค เอมิเลียเทคการ์ดเทคใบนี้บอกว่าถ้าการ์ดใบนี้ตีกับเวลสามนะครับผมจะบวกพลัง หกพัน ก็คือจะตี หมื่นสามพัน นะครับ แล้วก็อีกเทคหนึ่งบอกว่าจับเลสแถวหลังของเราหนึ่งใบนะครับ แล้วการ์ดใบนี้จะบวกอีก หนึ่งพัน นะฮะ โอเค ต่อไปเป็นเคาน์เตอร์ค่าก่อนเวล เทคการ์ดใบนี้คือจ่ายหนึ่งเคาน์เตอร์ สองพันห้าร้อย นะครับผม แล้วก็ เทค ต่อมาบอกว่าถ้าเราจ่ายหนึ่งทิ้งทิ้ง Memory Snow หนึ่งใบ กระดานหนึ่งใบ เอ้ย แซกกระดานหนึ่งใบนะครับ ก็จะฆ่าก่อนเวลได้ ฆ่าไปไหนไป ไปใต้กล่อง โอเค เทคเก่า ต่อมา Lost Watt ใส่ใบเดียว การ์ดใบนี้บอกว่า คอน continue อ่าบวกพลัง สองพัน แล้วก็การ์ดใบนี้จะไม่ถูกล้มด้วยคอศูนย์นะครับผมคอศูนย์คือตรงนี้ อันนี้คอหนึ่งถ้าคอหนึ่งตีวิ่งมาตีคนนี้คนนี้ก็ตายตามปกตินะครับ แต่คอศูนย์วิ่งมาตีก็ไม่ล้มนะฮะ อันนี้เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์บอกว่า หนึ่งพัน แล้วก็ถ้ามี Memory Snow สองใบ มีใบเดียวก็พอ ก็ได้บวกอีกพันหนึ่งเป็นเคาน์เตอร์ สองพัน นะครับผม เล่ม ต่อไปเล่มแล้วก็แรม แรมนะครับผม แรมเทคบอกว่าในในตลอดไปนะครับ ถ้าเราเป็น Memory Snow ทั้งหมดนะครับ จะบวก หนึ่งพัน ใน turn ได้เห็น Memory Snow ตีนะครับ จะบวก หนึ่งพันห้าร้อย ต่อไป Emilia Emilia ใบนี้บอกว่าเมื่อลงนะครับ ได้พลัง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ถ้ามีคนนี้ในความทรงจำนะครับผมจะได้จั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งนะฮะ นี่เทคของคนนี้ ต่อไป ต่อไปเทคของเลม เลมมีสอง art ให้ดูนะครับผมก็จะมี เอส อาร์ ใบหนึ่งเนาะ กับธรรมดาใบหนึ่ง ก็เทคบอกว่าอ่า continue ถ้ามี Memory Snow สองใบบวกพลัง หนึ่งพัน ตลอด แล้วก็เทค Climax Link นะครับผมเอ่อเปิดสามหยิบหนึ่งแล้วก็หยิบได้แค่ Memory Snow นะ แล้วก็ข้าม turn จะบวกเวลนะครับผมก็เป็นเวลสองจึ๊บจึ๊บจึ๊บต่อไปต่อไปเทคคนนี้คนนี้สายปัชวินนะครับผม New Type เทคของเลมนะฮะ เลมบอกว่าจ่ายหนึ่งชูจูนะครับผมติดคาแมกี่ใบก็ขุดตามนั้นนะครับ เปิดสูงสุดได้สี่ใบ กระต่าย กระต่ายบอกว่าถ้าการ์ดใบนี้ reverse นะครับผมหรือล้มจ่ายหนึ่งทิ้งหนึ่งนะครับผมการ์ดใบนี้เป็นความทรงจำแล้วก็ขุดการ์ดในหลุมของเราที่ติด Memory Snow หนึ่งใบขึ้นมือ เทคต่อมาการ์ดเล่มเล่มใบนี้ double rare แพงมากเลย เล่มบอกว่าถ้าเราถ้าการ์ดใบนี้อยู่ใน Memory อยู่ในความทรงจำนะครับผมทั้งสองฝ่ายจะใช้ยิงหนึ่งไม่ได้นะครับผมแล้วก็อีกเทคหนึ่งบอกว่าจ่ายหนึ่งนะครับผมแล้วก็เอาการ์ดใบนี้เป็นความทรงจำเปิดไม่เกินสามใบหยิบการ์ดหนึ่งใบนะครับผมต่อไปลอชวัตลอชวัตบอกว่าลงมาจ่ายหนึ่งทิ้งหนึ่งขุดการ์ด Memory Snow หนึ่งใบแล้วก็ได้บวกหนึ่งพันนะฮะแค่นี้แหละรวดเร็วเทคการ์ดใบนี้นะครับผมลงมาโม่หนึ่งนะครับแล้วก็วิ่งไปไหนก็ได้เอ่อโม่หนึ่งได้ตอน Battle Phase เขาเริ่ม Attack Phase นะครับผมเราก็จะสามารถโม่หนึ่งวิ่งไปช่องว่าง ชึบชึบชึบ อ่า เทคของเลมนะครับผม เลมเทค เทคบนก็คือ เขาบอกว่าถ้าอีกฝ่ายมีตัวลงก่อนเวล เห็นตัวลงก่อนเวลในช่วง Battle Phase นะครับผม ลบ สองพัน นะครับผม คูณด้วย call cost นะครับผม การ์ดใบนั้นที่ลงมาแถวหน้าทั้งหมดนะฮะ ก็เป็นใบที่ดีนะฮะ แล้วก็อีกเทคหนึ่งจ่ายหนึ่ง tap สองนะครับผม แล้วก็ชูจูเป็นชูจู search นะครับผม ประมาณนี้ ต่อไป เอมิเลีย เอมิเลียใบนี้บอกว่าลงมาเช็ค top ไว้บนหรือไว้ล่างได้นะครับผม แล้วก็ อีกเทคหนึ่งจ่ายหนึ่งชูจู จ่ายหนึ่งชูจู เอ่อ อันนี้ search อันนู้นขุด อันนี้ก็น่าจะ search ใช่ใช่ search การ์ดหนึ่งใบ โอเคครับ โอ้ อันนี้ใส่สีนะ โอเค รวมทั้งหมดเป็นสี่ใบนะ ใบนี้ แล้วก็เทคของใบนี้ เวลศูนย์ใบนี้บอกว่า ลงมาเปิดไม่เกินสามหยิบการ์ด Memory Snow หนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือเราหนึ่งใบ โอเคครับ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อมา เคยแม็กลิง ชึบชึบชึบลิงก์กับเวลสามนะครับผม แป๊บนะ ผมจะไม่เห็น ชึบชึบ ซื้อ ลิงก์ของคนนี้นะครับผม ชิง แต่แม็กลิงนะฮะ น้องน่ารัก ต่อไป ของเลมบ้าง ของเลมบ้าง ชึบ ชึบ เลมนะครับผมก็ ลิงก์ของการ์ดใบนี้นะครับผม เป็นเท่ากับดีใจนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็อย่าลืมชมคลิป อื่นๆของเราด้วยนะ ขอบคุณครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม